โอเค นี่ก็อยู่กับ Stumble Guys มา free running กันเถอะทุกคน ด่าน I love cow เอ้ย I love cow mom มีแต่ Mr. Beast มาเลยเพื่อน เราเป็นอุลตร้าเซเว่นหัวเขียวตรงนี้เอง โดดฮะ โดด บิน บินไปเลย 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 บิน โดดข้าม โดดข้าม ฮึบ ย่า ไปฮะ อือฮึ โว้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  โดดข้าม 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 นี่ โดด โอ้ไม่นะ ไม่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  ฮึบ โอ้โหมุด yes ไปเลย นั่นแหละ ตกไปเลย เฮ้ย ลูฟี่ โอเค โอเค สวยสวยสวย สวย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 มาก เฮ้ย มิสเตอร์บีสทองคำอีกแล้ว เย้ ชนะแล้ว ชนะตัง ชนะเกมนี้นะ ไม่ใช่ชนะรอบนี้ กินน้ำแบบหนึ่ง ไปเลยเพื่อน เพื่อนเชื่อซิงกา player โอ้ เรา player สู้ๆนะ บูม สู้ๆ เอาตกแล้วเหรอ เอา มาเลยนะพี่โอกาส ไปเลย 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 yes เฮ้ย ฝั่งนั้นมันก็โดดเข้ามานะ ผมรอดฮะ อุลตร้ามันเซเว่นอยู่ ต่อไปเป็น เมื่อกี้ฮอตวิลป่ะ โลโก้ใครฮอตวิล ช้าจัง โอเค ไอไฮ อ่านถูกหรือเปล่า คนสุดท้ายไข่เน่า คนสุดท้ายไข่เน่า ไม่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  มานี่มานี่ มานี่มานี่มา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 นี่โดดมานี่โดดมานี่ yes ตามเพื่อนไป เฮ้ยอย่า ไม่ แพ้ป่ะ เฮ้ยไม่ตกรอบไม่ตกรอบ เล่นได้อยู่นี่ไงโกะอ้าวโกะก็โดนดักอีก ฮึบ ฮึบ เออ ไปเลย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  ยืบ ยืบ ไม่อย่าโดนตรงนั้น อย่าโดนตรงนั้น ยึบ คน yes yes อู้ ไปนะตาสุดท้ายแล้วนะ โอ้ฉันเกลียดด่านนี้หรือเปล่า Later Taser เนี่ย โอ้อะไรวะจะโชว์ เท่ซะหน่อย แย่เลยอะ มา เป็นสปลาช มีมอมมี่ด้วย ไปเลยมอมมี่ เฮิบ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  เข้าตรงกลางเข้าตรงกลางดีไปเลย ไม่ดีดอะ เอ้ย เอ้ย yes yes เฮ้ยดับดับ yes yes เด้งไหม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  เด้งไหมเด้งไหมเด้งไหม เด้ง เด้ง ไม่ รอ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  ประชาได้พระเล่มงาม ยังไงวะเนี่ยยังไงเนี่ยยังเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย โอเค คนที่สอง กูกูนะ กูกูเลยสู้ๆนะสิ เอ้ยเป็นกวินเอ้ยมอไซค์ไดโนเสาร์ ซากุระ ดูไดโนเสาร์ดีกว่า ไดโนเสาร์เล่นเก่งเปล่า เฮ้ยหมาป่าหมาป่า ไปดูหมาป่าเอเลี่ยนก็ได้ เอเลี่ยนแวน สวยเพื่อน เอาใครนกฟีนิกซ์เหรอ เย่ ไม่ชนะไม่เลิกฮะ แต่ก็ชนะก็เลิกเหมือนกัน พกนมมากินด้วย สวัสดี สมาคมหัวเขียว แกไม่ได้อยู่ไม่วอ อาสนาลูเม ไปเลย ลาวาพู ละอู ลาวาพู ท่อนไม้เฮ้อ อ๋อไม่ได้ดู ว่าอยู่ทำไมมันดูผ่านง่ายๆจัง ฮึบ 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 yes เดี๋ยวเอ้ยอย่าบักซี่ เอ้ยให้ฉากเดี๋ยวบักซี่ นี่คืออะไร ฮึบฮึบดับดับ just yes สกิปปี้ดับดับดีดี เร็ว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  ไม่ ไม่ อันนี้ใช่ ฮ่าฮ่า ที่หนึ่งโว้ย บักซอกมันจะวัด มีแต่ ชื่อพวกนายแปลกเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยโอ้ นางฟ้าเนี่ยเลย กันน้ำวิงกันน้ำวิงไปแล้วกันน้ำวิง เพื่อนนายทำบั๊กนี่ โอ้โหไม่รอด แต่ใช้แข่งสองคนเหรอ ผมแข่งใครมิสเตอร์บีนั่นเอง ผมเจริญเมื่อกี้ กินน้ำไปเมื่อกี้เอ้าอ๋อ อยู่แข่งคนเดียว ไม่ ไม่ยอม ไม่ยอมแพ้ <laughs> ศึกศักดิ์ศรี ศึกศักดิ์ศรีศึกสายเลือดศึกศักดิ์ศรี อย่าขวาง หลบไปเลยหลบเลยหลบเลยหลบเลย หลบไปเลยหลบเลยหลบไปเลย หลบไปหลบไป หลบไปที่หนึ่ง ที่หนึ่งมาแล้ว ใช่ไหม ที่หนึ่ง เอ้ย yes <laughs> เย้ชนะดี ไปละ เจอคลิปหน้า